สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทดลองทำยากันยุงแบบจุด ใช้เองนะครับแบบง่ายๆมาดูที่ส่วนผสมกันก่อนเลยครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งอันนี้คือผิวส้มหรือเปลือกส้มบดละเอียดนะครับอันนี้ผมใช้ เปลือกส้มโอนะครับตากแดดแล้วก็เอาไปปั่นนะครับ 2ขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อยบดละเอียด 3แป้งเปียกนะครับแป้งเปียกนี่ก็คือ แป้งข้าวเหนียวเอาไปใส่น้ำร้อนแล้วก็คนให้มันเหนียวเหนียวข้นๆคล้ายๆกาวแบบนี้นะครับแล้วก็4เป็นไม้ครับไม้สำหรับทำเป็นก้านเอาไว้ ปักเวลาเอาไปตากแดดหรือตอนเอาไปจุดใช้งานนะครับมาดูที่วิธีทำนะครับก็ง่ายๆเลยเราจะเอาแป้งเปียกนะครับ แป้งเปียกมาใส่ไปใน ถ้วยที่จะผสมก่อนแล้วก็เท ผิวส้มบดละเอียดกับขี้เลื่อยลงไปนะครับสัดส่วนเท่าๆกันให้สามารถที่จะ คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันได้นะครับง่ายๆ ผิวส้มลงไป เนื่องจากเรามีเครื่องปั่นเป็นของตัวเองนะครับไอ้พวก สมุนไพรหรือเปลือกส้มขี้เลื่อยอะไรเนี่ยเราก็จะ ปั่นละเอียดได้นะครับโดยไม่ต้องซื้อเขานะครับ ขี้เลื่อยนี่ก็ปั่นเองก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ก็ ช่วงทดลองนะครับ อยากทำสำเร็จนะครับแล้วก็จะไปทดแทน ยาจุดกันยุงที่คุณพ่อจุดทุกวันเลยให้น้องหมานะครับ แล้วก็จุดใช้เองด้วย จะได้ไม่ต้องซื้อแล้วก็จะได้ปลอดภัยด้วยครับประหยัดเงินอีกต่างหากเพราะว่าวัตถุดิบของเราก็มีอยู่ในสวนแล้ว โอเคเดี๋ยวรอคลุกเคล้าให้เข้ากันครับเดี๋ยวมาดูอีกทีส่วนผสมทุกอย่างนะครับเริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับมันก็จะเหนียวๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ มาปั้นใส่ไม้ที่เราหล่าไว้ทำเป็นก้านนี้นะครับ เทคนิคการปั้นขึ้นรูปนะครับแนะนำให้ เอามือเนี่ย ลูบสัมผัสน้ำหน่อยๆแล้วก็ลองมาปั้นนะครับ จะได้ไม่ติดมือ ก็จะปั้นได้ง่ายขึ้นนะครับคือให้มือเราเปียกๆเข้าไว้ครับ ก็จะปั้นได้ง่าย ค่อยๆคลึงขึ้นรูปไปเรื่อยๆก็จะได้ลักษณะนี้นะครับก็ ถ้าเกิดว่าจะเอาให้มันยาวกว่านี้ก็ได้ค่อยๆทำไปนะครับแต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ยกตัวอย่างธูปอันใหญ่ๆเนี่ยยังจุดติดเลยเดี๋ยวก็อยู่ที่การตากแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะทำที่เหลือให้เสร็จก่อน หลังจากที่เราตากแดดแห้งดีแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะนี้ ค่อนข้างที่จะแห้งเลยแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทดสอบจุดไฟดูครับ ว่าจะจุดติดหรือเปล่า ตอนนี้ก็ ใกล้ 6 โมงเย็นแล้วครับหรือ 18.00 น.นะครับยุงก็เริ่มมาแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวลองเทสกันเลย ก็ถือว่าจุดไฟติดนะครับเพื่อนๆ เห็นควันไหม ส่วนผสมเข้ากันได้ดี ตากแห้งแล้วก็สามารถจุดไฟติด ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ ต่อไปก็ค่อยพัฒนาต่อไปเพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพในการไล่ยุง เพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆที่สนใจก็ ติดตามและกดกระดิ่งช่องผมรอไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่2ตามมาแน่สำหรับการทำยาจุดกันยุงสมุนไพรทำเองแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ ในกล้อง อาจจะไม่เห็นควัน ตอนนี้ควันก็เริ่มออกเรื่อยๆ กลิ่นก็ คือกลิ่นของ เปลือกส้มไหม้ครับ แล้วก็ ขี้เลื่อยไหม้กลิ่นประมาณนั้น กลิ่นสมุนไพรยังไม่ได้ชัดเจนมาก เหมือน ที่เขาทำขายกันนะครับ เดี๋ยวต้องปรับปรุงต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ทุกท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยลองเอาไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ทำกันนะครับ เพื่อที่จะได้มี ยาจุดกันยุงไว้ใช้กันแบบประหยัดประหยัดแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเขา โอเค คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ